ทำนายความฝัน ฝันว่าตัวท่านกำลังนวดผู้อื่นอยู่ ฝันเห็นตัวเองอ่ะกำลังบีบนวดผู้อื่นอยู่ แปลว่าจะเสียชื่อเสียง ตัวท่านจะมีเรื่องเสียชื่อเสียง จะเกิดเรื่องอื้อฉาวครั้งสำคัญในชีวิต สมมุติฝันว่าตัวเองอ่ะเป็นหมอนวดแล้วไปนวดให้ลูกค้าเนี่ย ให้ระวังจะมีคนเอาความลับไปแฉ ทำให้ เสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างมาก หากฝันว่าตัวเองอ่ะกำลัง โดนนวด โดนนวดเพื่อลดน้ำหนัก หรืออาจจะนวดกัวซาหรือว่านวดตัวนวดไขมันเนี่ย แปลว่า จะได้ไปเที่ยวในงานรื่นเริง ท่านจะต้องเตรียมพร้อมสำหรับการวางแผน ชีวิตนะคะ ฝันว่านวดตัวเองด้วยน้ำหอม อย่าไว้ใจ อย่าไว้ใจญาติมากจนเกินไป นะคะ ฝันว่ากำลัง นวดตัวเองอยู่ด้วยเอ่อครีมลดน้ำหนักหรือน้ำหอมเนี่ย ท่านจะต้องวางแผนชีวิตให้ดี แล้วอย่าไว้วางใจญาติหรือเพื่อนสนิทให้มากค่ะ